สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมนะครับ ฤกษ์งามยามดียี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผีธีระวัฒน์นะครับ อยู่บ้านหนองขี้เห็นใหญ่นะครับตำบลทุ่งเทิงอำเภอเดชอุดมนะครับจังหวัดอุบลราชธานี <laughs> อ้ายเพิ่นเอาเฉพาะตัวรถกับใบมีดดันดินนะครับผานพ่วนเพิ่นบ่เอาเพิ่นมีแล้วว่าซั่น <laughs> มาทานครับ อันนี้ยื่นเบิ่งมาจาก YouTube แล้วก็ยื่นเอกสารทางไลน์เลยนะครับ ใส่โปรฟรีดาว ฟรีดาวซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับกลุ่มมันสำปะหลังนะครับลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเอาเขาใส่ครับพี่ เขานี่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ งวดเพิ่นก็ตกปีละแสนเอ็ดนะครับงวดใหญ่เดือนละ สองพัน นะครับ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับ ท่านผู้ชมเพิ่นมารอ หลายว่านเอาบุญ <laughs> ครับนี่ตัวรถกับใบมีดนะครับบ่มีผานพ่วนเพิ่นมีอยู่แล้วนะครับอุปกรณ์เพิ่นก็เลยบ่เอานะครับ พอดีมับเลย เห็นบ่ ติดตามเซลกาจาก YouTube ว่าซั่นนะครับ ของแถมจันให้เพิ่นคือเก่าสองรถพ่วงนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาผานโตไทยลึกยังแกนโลกนำนะ <laughs> มันที่ครับท่านผู้ชม เพิ่นมาเอาบุญนำ หลายบ่ มากับเซลอุ่มกับป๋าเดียดคือเก่า <laughs> นะครับ นั่นเห็นบ่หน้าไผหน้ามันว่าซั่น <laughs> ครับเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดพิธีก่อนนะครับเซลกาจะไปเอาของแถมลงมาให้เพิ่นนะครับ คลิปนี้ก็สิบ่ยาวปานใดเอาไปเบิ่งทางเดียดเพิ่นเฮ็ดแนวใดครับบ้านหนองขี้เห็นใหญ่ตำบลทุ่งเทิง
ตัวสิพาหม่ำพาม่วย เออ ให้ลูกให้หลานเด้อ ใช้พวงมาลัยบ่เว้ย เออ เออ
เอาครับแม่เอาทำพิธีเลย ครับ เนี่ยนี่บ่พี่สวัสดีครับ เจ้าของรถเพิ่น <laughs> คือบ่ได้เอาอุปกรณ์
ไอ ผมจะเอามาเป็นไปขีบใหม่แทน
อ๋อ โอ้เอาสั่งสั่งติดขีบข้างนอก
แม่
หรือว่าเฮาเฮาเฮามีแล้วบ่ขีบ
ขีบก็มีนะครับ
โอ้เนี่ย ซื้อขีบมาก่อนจังซื้อรถหรือ
ผมมีรถสองคัน
โอ้
มีคันเดียว
มีรถสองคัน เป็นไดมาทานบ่ครับแน่นอนเฮียงได้เรา ผมมีรถสองคันแล้วอ่ะเขาไปขีบใหม่นะครับ เป็นธุรกิจขีบใหม่ นั่นเถามาว่าบ่งามผู้ใดล่ะ นะครับ หลักๆแล้วคุยกับพี่แฟนเพิ่นนี่นะครับอ้ายเพิ่น เพิ่นบ่กล้าคุยเขินนะครับเขิน <laughs> คุยกับแฟนเพิ่นเป็นหลักเลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับก็คือศูนย์บาทพรบทะเบียนก็เซลกาก็แถมให้นะครับ เนี่ยเพิ่นยื่นไฟแนนซ์ไปสองมือกว่าๆสองมือครึ่งนะครับไฟแนนซ์อนุมัติ เพิ่นมีรถสองคันสามารถทานแฮง อ่าน่าจะเป็นมือสองนะครับที่เพิ่นซื้อมา คันหนึ่งเพราะว่าบ่เห็นขึ้นข้อมูลในในระบบ ของคูโบต้าลีสซิ่งนะครับ บ่ได้ผ่อนบ่ได้เสียดอกให้เขา <laughs> ครับแต่ว่าเซลกาก็เอาตัวมันสำปะหลังไปลดดอกเบี้ยให้เพิ่นคือเก่านะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหน้านะครับเพิ่นเฮ็ดพิธี โอ้พี่น้องมาหลายครับมื้อนี้ มาโศกมาหมานนำกันนะครับมาทาน เอานะครับ ประมาณนี้แหละให้เพิ่นเฮ็ดพิธีก่อนนะครับเดี๋ยวสิไปขน ของแถมลงมาให้เพิ่นก่อนนะครับสองรถพ่วงหมดนะมันหลาย ครับจังพอกันไหมคลิปหน้านะครับคลิปนี้สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ วันที่ยี่สิบ เจ็ดนะครับยี่สิบแปดแล้วก็วันที่สองนะครับ สิแจ้งให้ทราบอีกเทื่อนึงนะครับ <laughs> เจ้าอุ้มเอาของแถมลงมาแล้วนะ <laughs> เสือเสือศรีสะเกษนะครับ <laughs> เสือศรีสะเกษนะครับ เอ้านะครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับ ลมหนาวกำลังมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆคลิปดีๆนะครับต่อต่อไป ลืมแจ้งนะครับสำหรับห้าสิบแรง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ สี่สิบแรง หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ของแถมสองรถพ่วงคือเก่า นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ